สวัสดีครับ วันนี้พบกับ พี พี Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิ่งฮองดูหลงตัวเอง คนเดียว เวล สิบเจ็ด โอเค เดี๋ยวผมขอรับก่อนนะครับ โอเค เอ็น พี เอส พี น่าได้ละ โอเคมา รถอย่างนี้ เพื่อนๆพยายามเลี้ยง ความเร็วให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพื่อไม่ให้หลอด เอส พี ลดไปเร็วกว่านี้ เฉียดเยอะๆ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใส่อะไรไปบ้าง แล้วเครื่องอะไรอะไรยังไง เพื่อนๆระวังตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้มันจะมี วาร์ป บั๊กรถอยู่ ผมแนะนำให้วิ่งสวนเลนนะครับ เพราะว่า เอ่อ จะได้คอมโบดีกว่าวิ่งตามเลน ถ้าวิ่งไปด้านหลังของรถอย่างเงี้ย เอ่อ คอมโบจะไม่ค่อยขึ้น แนะนำให้วิ่งสวนเลน แล้วเก็บคอมโบ เมื่อกี้จาก เอ่อ สี่สิบห้า ขึ้นมา ห้าสิบสี่ วิ่งคนเดียวถือว่า สิบ เปอร์ ถ้าเพื่อนๆใส่คูณด้วยนะ ก็ตกอยู่ที่เราๆ น่าจะ ยี่สิบ เปอร์นะ น่าจะประมาณนี้ ส่วนของที่ผมใส่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมมี เอ่อ อะไร เบรก ร้อยสี่ห้า แล้วก็เครื่องธรรมดา ราคาไม่กี่บาทหรอก เพื่อนๆลองไปหาดูแล้วกัน ท่อที่ผมใส่เป็นท่อ พี นะครับ ไม่สามารถซ่อมได้ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ ของที่ผมแนะนำก็คือ เซตแมวบวกห้า ทั้งตัว เพื่อนๆลองหาซื้อดู ราคาไม่กี่ เอ็ม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนผมวันนี้ขอตัวไปเวลก่อนละกัน สวัสดีครับ